สวัสดีค่ะ พบ Laili shop นะคะ ทุกๆวันนะคะ ผ้าตราเจ้าหญิงนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ล่าสุดต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นลายข้าวหลามตัดนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ เจ้าหญิงแท้นะคะ รัตนาเดวีนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ โปรพิเศษนะคะสำหรับต้อนรับปีใหม่นะคะ จากปกตินะคะ ห้าผืน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลือโปรแค่ ห้าผืน เจ็ดร้อย บาทนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ สีสวยๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ ตัวอย่างสีให้ดูนะคะ นี่เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเป็นข้าวหลามตัดนะคะ ลายใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งมานะคะ อีกด้านหนึ่งของผ้านะคะ ข้าวหลามตัดนะคะ สีสวยนะคะ สีสดนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ ความยาว สอง เมตรนะคะ เป็นผ้าเย็บแล้ว ผ้าซับน้ำนะคะ คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ นี่เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว ผ้าเจ้าหญิงนี่สีไม่ตกนะคะ รับรองคุณภาพนะคะ ห้าผืน เจ็ดร้อย บาทนะคะ โปรพิเศษต้อนรับปีใหม่หน้าฝนสำหรับภาคใต้นะคะ เดือนสุดท้ายของปีนะคะ รีบๆเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของผ้านะคะ เป็นข้าวหลามตัดแล้วก็เล่นด้วยสีเขียวนะคะ สวยค่ะ ห้าผืน เจ็ดร้อย บาทนะคะ จากปกติ ห้าผืน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โปรพิเศษนะคะ อันนี้ใหม่ล่าสุดนะคะ เจ้าหญิงรัตนาเดวีนะคะ สนใจสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ Laili shop นะคะ ห้าผืน เจ็ดร้อย บาทนะคะ ผ้าคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตราเจ้าหญิงนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ